อ่ะ
ค่ะ
วันนี้พบกับช่อง
เอาใส่กระเป๋าใส่
ติมตัง family วันนี้หนูมีซื้อของเล่นให้หนูมา แล้วมันก็จะมี
เป็นกระเป๋าระบายสีใช่
ตาเนี่ย
ใช่
ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นนี่มันแอบมันนี่มาด้วยไม่รู้ไม่ก็ไม่รู้ด้วย
ใส่ไปเลยอ่ะ
มันแต่ง
ใส่
เนี่ย
หน้าเปล่าดู
ไหนเราจะมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงกระเป๋า
นี่มันแต่งหน้า อันนั้นกระเป๋า
นี่ค่ะทุกคนเป็นกระเป๋าระบายสี
กระเป๋า อันนี้กระเป๋าใส่ดินสอ
กระเป๋าดินสอ
ใส่ไปเป็นบัตรร้องเนี่ยแล้วร้องทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าของพี่ติมาระบายให้สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคะแนนให้นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเป็นคนให้
เนี่ยเขียนในนี้แล้ว
นี่อันนี้ของหนูไว้
คะแนนค่ะ
อ่ะเขียนเขียนเลยเนี่ย
ตกแต่งอันนี้หนูไว้ตกแต่ง นี่มันจะพอผมโมโห
อ่ะเขียน
ทำได้ดีๆเยอะเกิน
เขียน อ่ะ เขียนคนละอัน
อ้าววาดรูป
<laughs>
นี่ เอากี่อย่างไงสามอย่างไหม
เดี๋ยวเรามาดู
โอ้ยอย่าแกะเขาเอาไว้แปะแปะ
แปะกระเป๋าตกแต่งให้มันสวยงาม
นี่แปะนี่แปะแปะแปะตามันนี่ใส่ตามันตาห่านตานกฮูก
<laughs> ตาล
เออใส่ไปเนี่ยตามันเนี่ยเขาใส่ตามันนี่ไง ใส่ลูกตา
ตาสีม่วงเลย
<laughs> มา เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะคะ ว่าจะเป็นออกมาเป็นยังไง
นี่นี่นี่ใส่
แต่ว่าหนูเริ่มทาสีกันเลยหนูก็ไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะคะหนูเริ่ม
เลยใส่เออใส่เออ
โอเค
ทา
นี่นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
โอเค
อ่ะแล้วก็ใส่
ลงมือแล้ว
ใส่นี่
ไปกันเลย
1 2 3
ใส่นี่ ใส่นี่ เออเอาไป เป็นนกยูงนี่ตรงนี้ตรง
แปะสวยแล้วน่ะ
ใส่ ลายใส่ ใส่เออใส่ใส่เออตรงนี้เอาตรงนี้อ่ะใส่ ใส่นี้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 ใส่
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าผลงานน้องติมและน้องตังจะเป็นยังไง นี่ผลงานน้องติม น้องติมกำลังระบายหญ้าอยู่
เออที่มัน
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จทั้งใบว่าจะเป็นยังไง
เสร็จนี่ก็ยากมากเลยนะ เพราะดูดิมันเยอะ โอ้โหตกใจหนูว่าค่ะใคร
เอา
ทุกคนมันไม่มีสีน้ำตาลไม่เป็นอะไรแค่สีนี้ได้
โอ้โห ดูน้องตังนอนระบายเลย เอาอย่าว่าระบายอะไรนะ
โอ้โห ล้อรถสี
อย่าว่าหญ้าอย่าว่าสีเหลืองไง
สีเหลืองพอแล้ว ย่ากำลัง
เดี๋ยวบางคนเขาใช้สีเขียวกันนะคะอยู่ว่า
ไม่เราเอาเข้าสีเหลือง
<laughs>
อ่ะ เอาสีเขียวนะ เราจะบ้านตีประสาทแป๊บนึงมันมีนี่อีกนี่ไงหยิบมาดิ
น้องตังทำไมอะลูก
นี่มันมีในนี้อีกไง เออมันทำเป็นไหมวะสวยๆแบบวาทำเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูพี่ติมกันดีกว่าทุกคน แล้วเราจะไปดูน้องตัง
สลับสีสลับสีก่อน เออสลับสีนี่ไม่ มึงจะมาหันหน้ามาชนกูทำไมวะ กูจะสลับสีฮะนกยูง
พี่ติมกำลังระบายกระเป๋าผ้า
นี่
ไอ้
อยู่
เห็น
มีมัน
นะคะทุก
ไหม
จะใส่ฝ้า
คน
มากี้จะให้ตามหนูแน่ๆ
ของก็ยังไม่ได้เก็บเข้าห้อง
ดูน้องตังนอนระบายเลย
โอ้โห ดูดิ เฮ้ยดอกไม้สีเขียวด้วยเหรอ
นี่ไงนกยูงมันสวย
เดี๋ยวเราไปดูน้องตังระบายกันบ้างนะคะทุกคน ฟืบนี่น้องตังระบายอยู่ค่ะทุกคน
เอาระบายเลย
ชีดู
อันนี้คือของน้องตัง
เชี่ยจะเลอะละจะเลอะเริ่มจะเลอะละเริ่มจะเลอะ
มันระบายเป็นไม่ต้องออกนอกเส้นนะน้องตัง โอ้โหนกน้องตังสวยมากเลย ขาก็สีเหลือง <laughs>
ไอติมมาเพชรติดนกก่อนอย่างนี้
เดี๋ยวมันตบแต่งเอง
เดี๋ยวมัน ไม่เดี๋ยวมันแปะไม่ได้แล้วแปะเพชรไปก่อน แปะเพชรไปก่อนเขาระบายเดี๋ยวมันแปะไม่ได้นะ
เอาพี่ติ๊มแปะเพชรเพชรมีกี่อัน
แปะเพชรแบบน้องก่อนเดี๋ยวมันตามหมดมันแปะไม่ได้นะเนี่ยแปะแบบน้องเนี้ยใส่ลูกตาเลยก่อนเลยขั้นแรกอ่ะ
ไม่หนู
ลูกตาไม่ต้องแปะเขาแปะทับปีก
แปะที่ลูกตา
ไม่ชอบเป็ดลูกตามันจะให้สว่างหน่อย
แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอ โอ้ยต้องเป็นสีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องตังแป๊บหนึ่งระหว่างที่น้องติมกำลังติดปีกเนาะ ไหนน้องตัง น้องตังเป็นสีอะไรน่ะ
สีละเคอะละเคอะมาโคะมาแคะ
สีเขียว
เอากระเป๋าตัวเองมาดิกระเป๋าตัวเองอยู่ไหน
เหลืออีกกี่อันน่ะ นี่สามอันติดนี่และสามนี้ไม่ต้องติดขอให้ใช้ระบาย เพราะมันมีแค่นั้น
บ้าติดหัวมันดิเนี่ยกูติดเนี่ย
มันหมดแล้วอ่ะ
ไอ้ถ้วยมาดิอยากกินน้ำจีนไอ้ยี่ใจมัน
มันหมดแล้ว
อะไรเอาก็แปะแค่นั้นแหละถูกแล้วนี่ไงน้องก็แปะแค่นั้น
โอ๊ย
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะว่า
เอากระเป๋ามาพี่ตังค์เดี๋ยวหาย
เวลาเสร็จจะออกมาเป็นอย่างไร
เขียนชื่อก่อนเขียนชื่อ
โอ้โหนานเลยค่ะเสร็จนานเพราะว่ามันเยอะกว่า
นานเลยเหรอ งั้นเอาไว้รอดูคลิปต่อไปนะคะทุกคน วันนี้อย่าลืม
นี่เขียนชื่อกระเป๋าไง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ
นี่ของไอ้ตังมีชื่อ ตังสตัง
ดูผลงานของน้องติมกันนะจ๊ะตอนเสร็จแล้วจ้า
นี่
คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ
มันอ
กับการระบายสีกระเป๋าครั้งนี้
อกจางๆหน่อยเพราะว่าสีมันแห้งดู เนี่ย
ไหนถือดีๆสวยๆเลยให้คนดู ถือสองมือ โปรโมทกระเป๋าหน่อยค่ะ ว่ามีสีอะไรมั่ง ถือดีๆ
นี่มีหลายสีเลย
สวยมากเลยไหมคะท่านผู้ชมให้กี่ดาวคอมเมนต์มานะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
คลิปหน้าก็จะทำวันนี้ด้วย
จุ๊บจุ๊บ